ลาโดยพลันพร้อมเมตตากันได้ สัตว์มีวาจาเข้าหาเป็นมิตรสหายหมู่มาทั้งหลายหะหรือหันลันเสียงตะเบง คชาชาติร้องโปนจนาดก้องดังสภาดุริยางดังโดยมิได้บรรเลง อาภรณ์มนุษย์สุดโอภาสเกิดขึ้นมาเองและเล็งไปทิศไหนสว่างสวัยชัดชวานอากาละเมฆบันดลให้ฝนโปรยเย็นสายลมบอยโชยเฉยชิวปลิวผ่านท่อน้ำพุทะลุพุ่งมาจากบาดาลบุพานานาพันแย้มกลีบบานตระการตา กระแสน้ำหลากในนาทีก็หยุดไหล น้ำในมหาสมุทรสุดโอชา ดอกบัวใหญ่น้อยก็ห้อยย้อยทั่วนภาทันทะปทุมนานาก็แหวกศิลามาให้ยน รุกขชาติได้มีดอกผลก็เร่งผันบันดลให้ดอกผลสะพรั่งฝนดอกไม้ทิพย์ทั้งทิวทวัดมวลดุริยางสลางสลอนทั่วทีคำพรและพาสุธา วันที่พระมหาบุรุษประสูตินั้นเกิดอัศจรรย์ล้วนเกินจะพรรณนา คราวจากสวรรค์สู่ขันพระมารดาก็มีมหาอัศจรรย์ลือลั่นไกล พระประยุรญาติและกษัตริย์สองนคราได้ข่าวสารแสนปรีดาต่างเสด็จมาอัญเชิญให้ ทั้งพระกุมารพระชนนีนี้กลับไปสู่วังเวียงชัยในนาครินทร์กบิลพัส ครั้นขบวนเสด็จถึงกรุงกบิลพัสแล้ว ทั้งสองกษัตริย์และพระประยุรญาติทั้งสองฝ่ายนั้น ต่างก็ส่งบรรณาการสิ่งของล้วนแล้วแต่ประเสริฐ อันเป็นเครื่องบำรุงรักษาอย่างดีเลิศ มาถวายพระราชกุมารและพระราชชนนีอย่างมากมาย และในวันที่พระบรมโพธิสัตว์เจ้าทรงประสูตินั้น มีมนุษย์และสัตว์พร้อมกับสิ่งของซึ่งเป็นสหชาติมงคล ได้เกิดขึ้นในวันเดียวกันนั้น 7 ประการด้วยกันคือ 1. พระนางพิมพา 2. พระอานนท์ 3. กาลุทายีอำมาตย์ 4. นายชนะ 5. ม้ากันทกะ 6. ต้นพระศรีมหาโพธิ์ 7. ขุมทองทั้งสี่มุมเมือง รวม 7 ประการนี้ ซึ่งได้บังเกิดขึ้นในวันเดียวกับที่พระมหาบุรุษทรงประสูตินั้น